นะสมควรแก่เวลา ของการ ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัย น้อมจิตใจตรงต่อองค์ภาวนา นะออกจากการบำเพ็ญภาวนาหลับตาอยู่ ค่อยๆลืมตาแล้วก็มีสติ ระลึกรู้ ถึงอาการกิริยาของการหลับตาและลืมตาขึ้นมา การที่ เราท่านทั้งหลายได้ โอกาสนี้เป็นวาสนาได้โอกาสนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะ รีบสร้างรีบทำสิ่งที่ดีให้กับตนเป็นการเสริม บุญหนุนส่ง เป็นพลังดลเป็นพลังศรัทธาดลบันดาลให้กับดวงจิตอุ้มชูดวงจิตให้มีพลัง ในการที่จะต้องทำความดีสร้างบารมีให้กับตนเองด้วยการ ประพฤติปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาแล้วก็นั่งสมาธิ เรียนรู้ ธรรมชาติในดวงจิตเรียนรู้ธรรมที่เกิดดับภายในจิตใจคืออะไรแล้วก็เรียนรู้ไป มีอารมณ์เกลียดชังรักชอบพอใจไม่พอใจมันเกิดขึ้นภายในทั้งหมด เราก็มา ยกระดับจิต นะ เรียนรู้การยกระดับจิตนะจำเป็นจะต้องยกระดับจิตจำเป็นให้อยู่เหนืออารมณ์ เพราะว่า ในตัวของคนทุกคนเนี่ยจะมี สิ่งที่เหมือนกันคือมีลมหายใจ ที่ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอานาปานสติบ้างกายคตาสติบ้าง เป็นฐาน <coughs> ขออภัยเป็นฐานที่ตั้งของจิต เอาจิตนั้น ระลึกรู้รับรู้ซึ่งลมหายใจ แต่แค่รับรู้อย่างเดียวมันไม่เกิดปัญญาเราลองมาเอาจิต มาอยู่กับสติมีสติตามรักษาจิตมีสติตามตะร่อมจิตมีสติตามรักษาจิตอยู่อย่างนี้ แล้วก็โน้มเหนี่ยวจิตใจเข้าไปรับรู้อยู่ภายในของลมหายใจ แนบสนิทรู้อยู่ตลอดรู้ตามตลอดรู้อยู่กับลมหายใจนี่แหละ แล้วจิตมันก็จะ เริ่มมีเพียงหนึ่งอารมณ์อารมณ์เดียวเพราะอารมณ์อะไรคืออารมณ์ที่อยู่กับ ลมหายใจนั่นแหละจิตที่อยู่กับลมหายใจ จะกลายให้จิตนั้นกลายเป็นจิตที่มีอารมณ์เดียวคือสมาธิที่มีความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของจิตไม่หวั่นไหว ไม่งอนแง่นคลอนแคลนจิตตั้งมั่นนั่นแหละคือสมาธิแห่งจิต ก็ค่อยเรียนรู้ไปอย่างนี้คือความตั้งมั่นของจิตความโดดเด่นของจิตความสง่างามของจิตคือสมาธิที่ตั้งมั่นในฐานที่ตั้งของจิตคือลมหายใจ หรือกายคตาสติอย่างใดอย่างหนึ่งถือเอาเป็นฐานที่ตั้งของจิต นะเรียกว่ากรรมฐานคือทำจิตไว้กับลมทำจิตอยู่ทำจิตไว้บนฐานที่ตั้งคือลมหายใจ และกายคตาสติ เอาจิตไว้ภายในคืออยู่กับรูปกายนี้อยู่กับลมหายใจนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้อย่างสันตติคืออย่างต่อเนื่องตลอดทุกระยะทุกระยะอย่างสืบเนื่องต่อเนื่องสืบเนื่องต่อเนื่องรู้อยู่รู้อยู่อย่างนี้ เรียกว่าทำใจไว้อย่างนี้กับฐานที่ตั้งเรียกว่ากรรมฐาน คือทำจิตไว้กับฐานที่ตั้งอยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นอย่างต่อเนื่องเรียกว่าบำเพ็ญเพียรทางจิตใจอย่างนี้
บุญอย่างไรที่มีศรัทธาเจตนาเหลือเกินล้นหลามเลย มีศรัทธาอย่างไรแก่กล้าเลยอยากให้ลูกบวช บวชเป็นพระ ได้บุญได้บุญมากได้บุญอย่างไรเราจะต้องเริ่มต้นจากการอธิบาย ถึงดวงจิตของผู้เป็นพ่อแม่ก่อน และ บริบทการเป็นอยู่ของพ่อแม่แต่ละวันที่มีความศรัทธาต่อบุญบาปนรกสวรรค์ และมีความเชื่อว่าการบวชลูกชายได้บุญมาก นี่คือเจตนาของพ่อแม่ ถ้าเจตนาของผู้มาบวชล่ะ มีบวชตามประเพณี บวชเพื่อรักษาน้ำใจของพ่อแม่บวชเพื่อกตัญญูกตเวที มันอธิบายได้หมดแหละ แต่มันอธิบายจากความเข้าใจ ของผู้นี้ มีประสบการณ์ อธิบายมาจากประสบการณ์ของชีวิตจิตวิญญาณ และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง อธิบายจากความรู้ที่ตนได้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าจากตำรา ในพระไตรปิฎกเช่นในชาดกเอ่ยในธรรมบทเอ่ยเนี่ยเขาก็มีพูดถึงที่ว่าลูก ได้บวชเณรบวชพ่อบวชเณรบวชพระให้พ่อแม่ เขาก็มีพูดถึงในตำราชาดกธรรมบท เขาก็มีพูดถึงผู้ที่มีความรู้และอธิบายคือมีความรู้จากไหนมีความรู้จากชาดก จากธรรมบทพระไตรปิฎกนั่นแหละ พระไตรปิฎกประเภทฉบับของชาดกธรรมบท จากฉบับต่างๆก็มีพูดถึงเป็นนิทานชาดกบ้าง เรื่องพญานาคก็ดี เรื่อง ลูกที่กำลังโตเนี่ยอยากบวช แต่พ่อแม่ไม่ให้บวชอย่างนี้แต่ก็ฝืนจะไปบวชให้ได้ แต่ในที่สุด เมื่อ พ่อแม่ผู้เป็นพ่อเป็นพรานป่าแม่ก็ไม่ให้ลูกบวชเพราะถือว่าตัวเองอยู่คนเดียวไม่อยากให้ลูกบวช ถ้าลูกไปบวชแล้วเราก็อยู่คนเดียว แต่ก็ต้านทานความศรัทธาของลูกไม่ได้ลูกก็เลยหนีแม่ไปบวชเลย นั่นพูดถึงยุคสมัยพุทธกาลนู้น ลูกหนีแม่ไปบวชเณร นี่ก็คือเป็นเรื่องเหล่านี้ก็อยู่ในชาดก แต่มันมีผลตอบรับมีผล ตอบมีผลลัพธ์อย่างไรเนี่ยดีหรืออย่างดีแน่นอน มันดีจนปลื้มใจดีแล้วจนอิ่มใจพอเราได้ฟังเราได้ศึกษาเราได้ไปพิจารณาตามไปภาวนาตามเนี่ยมันรู้สึกว่ามันอิ่มใจมันปีติ มันอิ่มเอิบ กับเรื่องเหล่านี้เมื่อเรามาน้อมใส่ตัวเราแล้วเนี่ย เมื่อเราน้อมสิ่งเหล่านั้นมาใส่ตัวเราปุ๊บเนี่ยเราจะมีความสุขมีความอิ่มเอิบมีปีติมีความยินดีแล้วก็มีศรัทธาเพิ่มขึ้น จากเรื่องเหล่านี้เรื่องในชาดก เรื่องพญานาค อยากบวชอย่างเงี้ยเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เลยไม่ได้บวช เรื่องของคนอยากบวชแต่ญาติญาติไม่เข้าใจไม่ศรัทธาไม่อยากให้ลูกบวชไม่อยากให้หลานบวชก็พยายามห้ามแต่ลูกหลานหนีไปบวชพอได้บวชแล้วมันเกิดคุณประโยชน์แก่พ่อแม่ที่ไม่อยากให้บวชภายหลังอย่างไงมันเมื่อมันมาคิดตามมันมีความสุขมันมีความอิ่มเอิบมันมีความปีติกับเรื่องเหล่านี้ แล้วเรา พ่อแม่ก็ทั้งศรัทธาทั้งยินดีทั้งปรารถนา มีความพร้อมที่จะให้ลูกหลานเนี่ยได้เป็นพระ ถ้าบวชแล้วมาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บุญของพ่อแม่ก็จะเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างหนักทำไมอาจารย์ต้องยอมสละเวลาส่วนตัวแล้วก็ อาจารย์สำนึกในหน้าที่ของตัวเองด้วยว่าหน้าที่ของอาจารย์ก็ต้องสอนลูกวัด นำพาทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่าง ให้ได้เรียนรู้ นี่คือหน้าที่ของอาจารย์ อาจารย์จึงพาพวกท่านเนี่ยและรุ่นก่อนๆในอดีตทำอย่างนี้มาทุกรุ่นเลย ในระยะ4วัน5วันเนี่ยจะพาทำอยู่เนี้ย10วัน9วัน10วันก็จะพาทำอยู่อย่างนี้พระรุ่นใหม่ๆแต่ที่บวชมาใหม่แต่ละรุ่นละรุ่นก็จะพาทำอยู่อย่างนี้พาปฏิบัติอยู่อย่างนี้สวดมนต์เช้า ตอนบ่ายตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็พานั่งสมาธิแล้วก็ฟังโอวาทเรื่องเล่าสู่กันฟัง ส่วนมากก็จะเป็นประสบการณ์เล่าให้นาคฟัง คือไปนั่งสมาธิไปป่าไปเดินธุดงค์ไปอยู่ถ้ำอยู่ผาก็อาจจะเอามาเล่าให้พระใหม่ฟัง เรื่องพระธุดงค์ในยุคนั้นยุคนี้ก็อาจจะมาเล่าให้นาคให้พระใหม่ฟัง บางทีก็เอาความรู้จากพระไตรปิฎก มาเทศนาให้พระใหม่ฟัง อาจารย์ก็ทำอย่างนี้มาทุกรุ่น มาทุกรุ่น มาทุกรุ่นเลย สมัยนั้นบวช20 30 40 20 30 40สมัยนั้นนะย้อนอดีตไป แต่เริ่มบวชใหม่นั้นมีอยู่16นาคนะเริ่มจัดรุ่นแรกเลยมี16นาคมารุ่น2 3 4 5ขึ้นมาก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยเพราะมีคนเริ่มรู้จักเริ่มติดตามเริ่มรู้จัก สมัยนั้นไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่มีอะไรที่จะส่งข่าวกัน พิมพ์หนังสือเป็นทำใบปลิวอย่างเดียวไปหาฝากไว้ตามร้านค้า ให้เขาแจกต่อให้ พิมพ์เป็น200 300แล้วเราเอาไปธุระข้างนอกก็ไปหาฝากไว้ตามร้านค้าใบปลิว ฎีกาใบปลิวก็ไปฝากให้เขาส่งต่อกัน สมัยนั้นสมัยที่ไม่มีโทรศัพท์ทำแบบนี้ แต่สมัยนี้สมัยมีโทรศัพท์เนี่ยทำเองส่งเองเผยแผ่เอง โพสเองแชร์เอง แชร์อีกแชร์แล้วโพสอีกโพสแล้วให้เขาได้รู้ว่าเราจัดงาน และก็ทำได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งกิจกรรมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมาร่วมงานกันมาร่วมช่วยกันแล้วก็ถ่ายโพสได้แล้วนี่ก็คือส่งข่าวที่ไวมากกว่าสมัยที่ทำฎีกาไปฝากไว้ตามร้านค้า ทำป้ายขนาดเล็กๆทำ ป้ายโปสเตอร์ขนาดเล็กๆไปฝากไว้ตามร้านค้าไปขอติดไว้ตามร้านค้าตามถนน อันนั้นจะช้าแต่คนก็ยังมาเยอะ มีนาคบวชปีละ20 30 40สูงสุดเคย52บวช3โบสถ์พร้อมกัน สมัยเมื่อรุ่น7รุ่นที่8รุ่นที่9รุ่นที่5ที่6นะ บวชโบสถ์วัดบ้านกลางบ้านไร่แล้วก็ไปบวชที่ โบสถ์หนองไผ่ ครั้งนึงเนี่ยมีครั้งนี้แหละ52นาค แบ่งไป โบสถ์ละ10กว่า โบสถ์ละ10กว่า10กว่านาคก็แบ่งกันไป สมัยนั้นที่นอนไม่เพียงพอ ให้พระใหม่เอาเต็นท์ เอามุ้ง แล้วก็ถ้าไม่มีเต็นท์ก็ใช้ ผ้าใบผ้าเต็นท์เนี่ยมากางตามหลังคาลานธรรมนี่แหละเต็มไปหมดเลย แล้วก็เอามุ้งมากางนอนกัน มันไม่มีกุฏิพอ นอนในศาลามั่งใครอยากนอนแบบรับธรรมชาติธรรมชาติก็เอามุ้งมานอนในลานธรรมโดยการเอาเต็นท์เนี่ยมากางแบบนี้ มากางธรรมคาแล้วก็ กางมุ้งกันนอนในนั้น เกลื่อนไปหมดอ่ะตามขอบสระ ลานธรรมพระใหม่นอน ป่าสักก็เต็ม ก็คิดดูอ่ะ30 40 50มันไม่พอนอน นะจริงก็เรื่องอย่างนี้แต่นี่10 กว่าเนี่ยสบายสบาย10 กว่าแล้วก็นอน ตามรูปลักษณะของความเป็นนักบวชเรานะนักบวชให้อยู่ง่ายกินง่ายใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ไม่ไปยึดติดความเป็นอัตตาหรือความเป็นตัวกูของกูมากเกินไปแบบหลวงปู่พุทธทาสเทศสอน เราให้ปล่อยวางซึ่งอารมณ์และการยึดติดการยึดถือในบางเรื่องบางอย่างไป นะบางเรื่องบางอย่างที่เรายังคงต้องรักษาก็รักษาไว้ วันที่25ถึง30มีนาเนี่ยก็จะจัดบวชชีพราหมณ์ก็จะพาเขาปฏิบัติ4วัน5วัน แต่พวกท่านก็4วัน5วัน6วัน7วัน10วัน ก็จะต้องปฏิบัติคือพาพระใหม่รุ่นพระใหม่ปฏิบัติภาคหนึ่งคือพระใหม่ไปหมดแล้วก็เหลืออยู่อะไรเนี่ยก็ชีพราหมณ์ก็เข้ามาอีก วันที่25ก็เริ่มบวชก็ปฏิบัติอีก5วัน6วันก็แบบนี้แหละแต่มันคนละบรรยากาศกัน บรรยากาศของชีพราหมณ์เนี่ยมันมีโยมผู้หญิงมาก มากจริงๆโยมผู้หญิง40 50 60 70 80เนี่ยมาบวชมีผู้ชาย 2-3 คน มีผู้ชายคนเดียว2คน3คนอย่างมาก4คน3-4คนอย่างมากมาบวชชีพราหมณ์แต่ละปี ก็สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิฟังธรรมเดินจงกรมรอบสระ ทำอยู่เนี้ยตอนเช้าก็รับข้าวต้มตอนสายๆก็รับข้าวสวย 3-4 โมงก็รับข้าวสวยตอนเที่ยงลั่นระฆังรวมในลานธรรมก็ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยการนิมนต์พระวิทยากรมาบรรยาย ตอนเย็นก็ฟังธรรมหลังจากนั่งสมาธิแล้ว 3 ทุ่มกว่าถึงได้พัก อย่างเงี้ย4 วัน 5 วันทำอยู่เงี้ยตลอด หลังจาก ภาคเวลาของพระแล้วหลังจากนั้นก็เป็นของโยม ปฏิบัติต่อไปหลังจากงานบวชชีพราหมณ์แล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะเข้าไปพักในป่าสัก4 คืน 5 คืน เขตห้วยตลาดเนี่ย จะไปพักก่อน ได้ที่เหมาะและทำเลดีแล้วว่า รุ่นนี้ ว่าจะชวนตาชัยไปเป็น ไปสัมผัสบรรยากาศด้วยที่ผาโดมแต่บังเอิญมี ศรัทธาของสหธรรมิกคือพระครูประโชติเนี่ยท่านก็พูดเหมือนกันว่าผมจัดงานวันที่22นี่แหละท่านงานท่านเริ่ม พระครูประโชติงานบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรม 3-4 วัน 5 วันเหมือนกัน ก็ช่วงที่พอเสร็จจากงานท่านก็มาช่วยงานวัดท่าร่วงต่อ พองานบวชชีพราหมณ์วัดท่าร่วงเสร็จท่านก็บอกว่า <coughs> อาจารย์บุญเลิศ ที่พักสงฆ์ที่อาจารย์บุญเลิศจะสร้างไว้อยู่กลางเกาะ เขื่อนลำกง อยู่กลางเกาะเลยนะเกาะไปอยู่กลางน้ำเลยนะบรรยากาศดีมากถามคุณตาชัยคุณตาชัยไปอยู่ลูกเดียวตลอด กลับมาเดือนสองเดือนก็เดือนครึ่ง ครึ่งเดือนเดือนกว่าก็กลับไปอีกเหมือนเดิมก็ไปอยู่เกาะ ป่าเกาะกลางน้ำเขื่อน เขาเรียกว่าเกาะบ้านเหลืองเขาก็เรียกบ้านเหลืองชื่อเดิมบ้านเหลืองเข้าไปที่ห้วยตลาดแล้วก็เข้าไป บรรยากาศดีมากเงียบสงัด กลางคืน ได้ยินเสียงรถแว่วๆจากเขื่อนดังเข้าไป เงียบสงบ อาจารย์ไปเปิดภูมิพื้นที่ที่แรก อยู่3 คืน4 คืน5 คืน6 คืน คืนที่2ที่3ประมาณนี้ ฝันเห็นเมืองเก่าเขตเขื่อน เป็นเมืองเก่า หน้าตามีหลายหลายเผ่าพันธุ์หลายเชื้อพันธุ์คนเลยคนไทยคนเขมรคนเจ๊กคนจีนคน ไม่มีฝรั่ง คนเขมรคนยวนคนไทยคนลาวเห็นหมดเลยเป็นคนสมัยโบราณ กำลังสร้างบ้านสร้างเมืองมีคนกรีดด้วยนะ มีทางคนกรีดด้วยแต่เป็นบ้านเมืองคนโบราณ ดูลักษณะจากการแต่งตัว เห็นที่สำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ดูเห็นสำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นเห็นสำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเห็นสำนักปฏิบัติธรรมของใครอีกรูปหนึ่งจำไม่ได้เลย เกจิแล้วดังสมัยนั้นเห็นในความฝันนั้นด้วยอยู่ในเมืองนั่นแหละเมืองที่อยู่ใต้น้ำเขื่อน มีสำนักปฏิบัติธรรมด้วยกำลังสร้างศาลากำลังสร้างวัดกันก็มีพิธีบวงสรวงเห็นหมดเลย เมื่อปี6เมื่อต้นปี67หรือ66เนี่ยปี66ปี66ถ้าจำไม่ผิด ที่เขาไปเปิดภูมิถ้าสร้างที่พักสงฆ์สถานที่ปฏิบัติธรรมใหม่ที่ ป่าเกาะกลางเขื่อนน้ำเขาฝันกันแบบนี้ เขาว่าเขาดีใจว่ามีพระมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ มาปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานที่ตรงนี้เขาดีใจเขาก็พากันสร้างวัดพากัน สวดมนต์ภาวนาแล้วก็เห็นสำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ดูปู่ฤาษีลิงดำปู่มั่น เห็นในที่ฝัน นั่นคือ โอกาส ที่เรามีแบบนั้นกับผู้ที่บวชนาน กับผู้ที่บวชชั่วคราวเนี่ย เรารู้ว่าเราบวชไม่นานเราต้องรีบเร่งปฏิบัติให้มาก มากเท่าที่มันจะทำได้ เพราะว่าเมื่อครบกำหนดวันของท่านท่านก็กลับไปอยู่บ้านอยู่เรือน โดยการลาสิกขาลาคณะสงฆ์ลาศีล227ข้อของตนเองกลับสู่บ้านเพื่อไปทำหน้าที่ของผู้เป็น ผู้ปกครองเรือนปกครองลูกเมียดูแลทำหน้าที่ของ พ่อบ้านให้ดี วันพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาจะเอาธรรมะที่ถกมาอ่านให้ฟังว่าผู้เป็นพ่อบ้านควรทำหน้าที่กับลูกเมีย ให้ดีอย่างไรเขามีสอนกี่อย่าง เขามีสอนถึง6อย่างด้วยกัน ทำหน้าที่แบบไหนอย่างไรเขาสอนได้หมด พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแต่เรื่องนิพพานอย่างเดียวนะเรื่องหลุดพ้นอย่างเดียวสอนวิธีการบริหารด้วย วิธีการ ผู้เป็นพ่อควรบริหารครอบครัวอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนได้หมดเหมือนกันสอนไว้ ควรเก็บตังค์อย่างไรควรรักษาเงินรักษาทรัพย์แบบไหนสอน ในนั้นเขาเรียกว่าทิฏฐ แล้วก็ในมิตรปฏิรูปพระพุทธเจ้าก็สอนเกี่ยวกับการประพฤติตนเกี่ยวกับสังคม สังคมเราสังคมอย่างไรที่เราควรเข้าไปอยู่ควรสมาคมควรอยู่ควรอาศัยอยู่ด้วยสังคมอย่างไร ก็สอนไว้อีกเรียกว่าในหมวดของมิตรแท้มิตรเทียม และก็ในหลักที่ถก หลักที่ถกเนี่ยปฏิบัติต่อกันอย่างละ5ข้อ5ข้อสามีภรรยาปฏิบัติต่อกัน5ข้อ ฝ่ายละ5ข้อลูกและแม่ควร ลูกพ่อแม่ควรปฏิบัติต่อกัน5ข้อลูกศิษย์กับอาจารย์ก็ปฏิบัติต่อกันอย่างละ5ข้อแบบนี้ เรียกว่าที่ถก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าว่ามีเวลาพอช่วงภาคบ่ายพรุ่งนี้คงไม่ได้ปฏิบัติมีงานเผาศพของพระใหม่พระเก่าคงจะไปเผาศพด้วยกันทั้งหมด หลังจากฉันเพล คงจะไม่ได้ปฏิบัติคงมาปฏิบัติตอนเย็นแบบนี้ตอนเย็นแบบนี้อาจจะมีการสวดมนต์ที่บ้านงาน ก็อาจจะ ดูเวลาที่นู้นก่อนถ้าเขาสวดมนต์เย็นสวดมนต์แต่วันๆยังมีเวลาอยู่ยังไม่ค่ำก็คงจะไม่ได้มาสวดมนต์เลยมากแค่มาบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ฟังคำเล่าคำบรรยายจากอาจารย์ แล้วก็นั่งสมาธิแบบนี้นะพอสมควรแก่เวลาแล้วค่อยพักผ่อนไป นี่เล่าสู่พระใหม่ฟังแล้วก็เล่าสู่นาคฟัง จบแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยฟังกันใหม่สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนเด้อเอวัง